สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดู Ford 7740 ครับ6ผาน ผานพรวน อันนี้จะดุเดือดมาก คันนี้ อ้าว ไปไหนอ่ะ เสร็จแล้วบ่ ตรงนี้ โอ้ ตามไปครับตรงนี้จะโคลน มีตมด้วยนี่ ทำงานได้สะอาดครับ คู่นี้7740ดีครับ เท่าแก่น้อยครับ งานจะเยอะมากครับ เยอะชนิดที่ ทำไม่ทันเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกด้วย ต้องรีบทำครับ รายได้พูดถึงรายได้ก็จะดีมาก ถ้าทำงานให้เขาดีนะเขาก็จะเอาอีกครับ ถ้าคุณทำงานไม่ดีถึงรถคุณจะ แรงแล้วก็ใหญ่ เขาก็ไม่เอาคุณนะ ถ้าคุณทำงานดีๆถึงรถไม่แรงแต่ว่ากระทุ้งเอากระทุ้งเอาก็คือ นั่นแหละ คุณผ่านบทเรียนนี้ไปได้แน่นอน อันนี้ทั้งแรงทั้งทำงาน ดีครับ ลูกค้าติดใจ เรียกใช้บริการตลอด ไม่ว่าจะฐาน3ฐาน6เจาะหลุมยางครับ เสร็จแล้วป่ะ ผลมาแล้วครับ โอ้ยอนุญาตเยี่ยว <laughs> ขออนุญาตเยี่ยวท่าน300 แต่เขาได้2ต่อนะ ลงฐาน3ไปแล้วครับ ไร่ละ500แล้ว อันนี้ก็ มาพรวน แล้วก็อีกสักพักเขาก็จะมาเจาะหลุมยางครับ3ต่อเลยคันนี้ เบิ้ล3เลยครับ จาก อันนี้20กว่าไร่ก็เป็น60กว่าไร่ ฮะ บ่ได้เอามา300บ่ เจาะหลุมยางอีกบ่ เอาไมโครขุด ฮะ
ทีมงานเขา
บ่
มันก็เก็บดินคือ
เอาไมโครมาขุดนะ
บ่น้อย
โคน้อยขุดหลุมยางนี่นะโอ้
ก็วางแบบนี้
<laughs> โอ้เคยมีบ่ อยากเบิ่งเด้ไมโครขุดหลุมยางเลย
อยากเห็นด้วยกัน
<laughs> โอ้ ปกติเขาจะใช้รถ เจาะหลุมยางนะไมโครขุด เอาแล้วแต่เขาจะทำ แต่เราก็ไม่เคยเห็นนะเอาไมโครมาขุดหลุมยางที่อื่นมีไหมมีแต่ทำสวนทุเรียนมา ขุดแล้วก็กองเป็นอะไรนะ กองเหมือนจอมปลวกนี่แหละ <laughs> ที่เขาขุดทุเรียนไหนตัวเล็กๆอ่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นขุดหลุม ปลูกยางนะ โอ้ ไปได้ไกลมาก เขาบอกว่าเขามีทีมงานของเขา ขุดหลุมยางครับ <laughs> เอาแมคโครมาขุดเดี๋ยวเราจะติดตาม เราจะผ่านมาทางนี้ด้วยจะมาดูว่าแมคโครขุดเป็นยังไงครับ จะผ่านเหมือน เอา รถไถคันนี้มาเจาะไหม ถ้าเจาะก็หลุมละใช่ไหม6 บาทหรือ7 บาทนี่แหละ6 บาท เจอโคลนแล้วครับ โอ้ยจมแล้วจมแล้ว ฝนจะมาแล้วครับ มีรถไถก็จับคู่เลยครับ ไม่ต้องไปเดียว ไปคู่สบายใจกว่า เหมือนคู่นี้ครับคูโบต้ากับฟอร์ด